การลุกไม่ว่าหลายๆตำแหน่งในการโต้ตอบผู้ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามก็ถือว่าวันนี้เป็นจุดบอดของเรามากครับในวันนี้ครับใช่ครับแข็งแร่งมากกว่าเดิมแล้วก็ผมก็คิดว่าเขาน่าจะทําการบ้านมาด้วยในการในการรู้เลยว่าการรับเราบอดในจุดไหนครับ่แแแล้้้้ววกกาาารมมมทัังังงงหดดขนจถือว่า อันดับที่สี่ของปีนี้ของสโมสรก็เป็นหลังจากที่เราเคยแข่งมาสโมสรร่วมสโมสรในแชมเปี้ยนส์ียหลายๆครั้งสองสองรอบที่ผ่านมาปีนี้ในในนามของนครราชสีมาก็ถือว่าอันดับที่สี่เป็นอันดับที่<ม>ดีที่สุดของของการแข่งขันสโมสรในแชมเปี้ยนส์ียที่ผ่านมาน่าจะดีกว่านี้แต,แต่แต่ก็แต่ก็อันดับสี่ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับได้อะไรจากแม่าได้กลับไปซ้อมครับแล้วก็พัฒนาตัวเองในการที่เราเจอ รูปแบบการเล่นที่แตกต่างจากในประเทศไทยแล,บบบบแล้วก็ระบบการระบบการซ้อมแล้วก็ระบบการการเล่นลท,<ๆ>ที่ที่มีชั้นเชิงและและหนักหน่วงมากขึ้นในการซ้อมครับแล้วก็จะกลับไปพัฒนาทีมเราให้ให,ให้ให้ให้ดีขึ้นครับผมลดจุดปิดพลาดให้น้อยลงครับอขอบคุณแฟนวอลล์บอลจังหวัดนครราชสีมาคิวป็นซีบีซีนะครับผมแล้วก็แฟนคลับหลายท่านที่ชื่นชอบวอลล์บอลแล้วก็ผู้ชมทางบ้านครับก็สโมสรของเรา นครราชสีมาคิวมินซีปีนี้ถือว่าเข้าแข่งขันสมสรสแชมป์เอเชีย,ชยได้อันดับ4ถือว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นของขวัญที่ที่ดีที่สุดสําหรับสําหรับแฟนคลับแล้วก็สําหรับตัวนักกีฬาเองด้วยครับก็ถือว่าวันนี้เราก็สามารถสําเร็จได้เก้าหนึ่งในในเอเชียครับ